เปิดสาเหตุใหม่ดาวิกาโพสต์ข้อความตัดพ้อหมดใจทำโซเชียลแห่เป็นห่วง จากกรณีที่นางเอกสาวใหม่ดาวิกาโพสต์ข้อความตัดพ้อแปลกๆลงในทวิตเตอร์ส่วนตัว โดยระบุว่าถ้ามันหมดใจแล้วอะมันหมดจริงๆท่ามกลางความเป็นห่วงใยของแฟนคลับต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่บางส่วนก็จับตาว่าตัดพ้อเรื่องความรักหรือเปล่า ต่อมาทางด้านแฟนหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์สตอรี่ไอจีเป็นภาพสาวใหม่ยืนถ่ายคู่กับลูกโป่งสีเหลืองพร้อมแท็กหาและสติกเกอร์น่ารักน่ารักทำเอาแฟนคลับต่างโล่งใจว่าความสัมพันธ์ยังรักกันดีอยู่อย่างไรก็ตามผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกาได้เปิดเผยว่าเรื่องข้อความเป็นเรื่องส่วนตัวอาจจะเกี่ยวกับเรื่องร้านเรื่องพนักงานแต่เรื่องความรักไม่เกี่ยวแน่นอนวันนี้ทั้งคู่ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยมีคนถามเข้ามาเยอะยืนยันว่าไม่มีอะไรขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ